Daikin Effect พลิกโฉมบริการหลังการขายด้วย Freshworks วันนี้เราจะพาไปดูเคสที่น่าสนใจมากจาก Daikin แบรนด์เครื่องปรับอากาศระดับโลก ที่ตัดสินใจยกระดับบริการหลังการขายด้วย Freshworks Daikin ต้องดูแลพาร์ทเนอร์กว่า 1,500 ราย และลูกค้านับหมื่นราย การจัดการคำร้องและบริการผ่านอีเมลหรือโทรศัพท์แบบเดิมเริ่มไม่พออีกต่อไปค่ะ อีกทั้งในประเทศบราซิลนั้น มีเป้าหมายชัดเจนว่า ต้องการยกระดับทีมบริการหลังการขายให้รองรับการเติบโตของธุรกิจอย่างมีคุณภาพ โดยไม่เพียงแค่เพิ่มจำนวนคน แต่ต้องมีระบบและเทคโนโลยีที่รองรับได้จริง พวกเขาเลยนำ freshdesk Omni และ Freshchat เข้ามาใช้ รวมทุกช่องทางบริการไว้ในระบบเดียว ตั้งแต่โทรศัพท์ อีเมล ไปจนถึง WhatsApp ที่ลูกค้าใช้บ่อยที่สุด ผลลัพธ์คืออะไร แม้จำนวนคำร้องจะเพิ่มขึ้นตามยอดขาย แต่การตอบกลับลูกค้ากลับเร็วขึ้น คุณภาพดีขึ้น และทีมบริการทำงานง่ายขึ้นมาก เรียกได้ว่า Daikin ไม่ได้แค่ขายแอร์ แต่ยังทำให้บริการหลังการขายเย็นใจพอๆกับลมแอร์เลยล่ะค่ะ มาดูกันค่ะว่า Daikin ทำอะไรอย่างไรบ้าง เริ่มจากความท้าทายก่อนหน้านี้ ในบราซิล Daikin กำลังขยายทีมบริการหลังการขาย ที่ขยายตัวตามยอดขายที่เพิ่มขึ้น แต่ระบบที่มีอยู่เดิมยังอาศัยอีเมลและโทรศัพท์ค่อนข้างกระจัดกระจาย ไม่มีการควบคุม SLA หรือมีแดชบอร์ดให้บริหารแบบเรียลไทม์ Daikin จึงเลือกใช้ freshdesk Omni โดยเริ่มจากการตั้งค่าประเภทบริการและพารามิเตอร์ SLA ให้ชัดเจน จากนั้นใช้ Freshchat เชื่อมโยงการสื่อสารในทุกช่องทาง สิ่งที่ Daikin ชอบที่สุดคือการเชื่อมต่อ Freshchat กับ WhatsApp ทำให้สื่อสารกับลูกค้าได้เร็วขึ้นมาก ลูกค้าส่งข้อความเข้ามา ทีมบริการเห็นได้ทันที และสามารถติดตามได้ตลอดทั้งกระบวนการ รวมถึงมีแดชบอร์ด วิเคราะห์ข้อมูล เช่น ประเภทของ ticket ที่เกิดบ่อย SLA แยกตามกลุ่มและ agent ผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งค่ะ ปริมาณตั๋วบริการเพิ่มขึ้นตามยอดขาย แต่คุณภาพการบริการกลับดีขึ้นกว่าเดิม ทีมสามารถดูข้อมูล วิเคราะห์แนวโน้ม และพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง จากกรณีของ Daikin แสดงให้เห็นว่า บริการหลังการขายคือหัวใจของความภักดีลูกค้า ลูกค้าอาจลืมโปรโมชั่น แต่เขาไม่ลืมความรู้สึกตอนขอความช่วยเหลือแล้วได้รับการดูแลดี เทคโนโลยีดีต้องมาพร้อมกระบวนการที่ชัดเจน Daikin ไม่ได้แค่ซื้อระบบมาใช้ แต่เขาปรับโครงสร้างตั้ง SLA และวัดผลทุกเดือน และการเปิดรับช่องทางใหม่ๆ คือการเปิดโอกาสใหม่ๆ อย่าง WhatsApp ที่กลายเป็นช่องทางหลัก ช่วยให้ทีมตอบลูกค้าได้ไวขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่า Customer Success ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่คือแนวคิดที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจและกลับมาซื้อซ้ำค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าองค์กรของคุณยังมีช่องว่างในบริการหลังการขาย หรืออยากยกระดับ Customer Experience ให้โดดเด่นเหมือน Daikin ทีมของเรา Sundae Solution พร้อมเป็นพันธมิตรกับคุณค่ะ เรามีความเชี่ยวชาญในการวางกลยุทธ์ การเลือกแพลตฟอร์ม ตลอดจนการปรับกระบวนการให้สอดคล้องกับธุรกิจ ติดต่อเราวันนี้ แล้วมาร่วมกันสร้างการบริการหลังการขายที่มีประสิทธิภาพ และส่งผลต่อยอดขายอย่างแท้จริงค่ะ